สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจ้งข้อหา 5 คนบนเรือ แตงโม ย้อนคดีผู้ต้องหาคดีแตงโม คดีนี้ผ่านไป 2 เดือนกับ 2 วันที่ผ่านมาผู้ต้องหาคดีแตงโม ใครโดนข้อหาอะไรบ้าง ก่อนตำรวจจะนำสำนวนสรุปคดี พร้อมผู้ต้องหาส่งอัยการพิจารณาสั่งฟ้องต่อไป การแถลงข่าววันนี้ที่มีขึ้นในเวลา 12:30 น.ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 นำโดยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 และคณะพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีนี้ โดยเชิญนางพนิดาแม่ของแตงโมและทนายเดชาเข้าร่วมรับฟังด้วย เราลองย้อนไปดูกันหน่อยว่าแต่ละคนโดนข้อหาอะไรกันบ้าง ป.ตนุพัฒน์ถูกดำเนินคดี 5 ข้อหาคือ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ แจ้งความเท็จ โรเบิร์ตไพบูลย์ถูกตั้ง 4 ข้อหาคือ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขับเรือโดยไม่มีใบอนุญาต ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ แซนวิสาพัฒน์ถูกตั้ง 1 ข้อหาคือ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จ๊อบนิทัศน์ถูกตั้ง 2 ข้อหาคือ ช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษทางอาญาหรือทำลายหลักฐาน ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ กระติกอิสริน ถูกตั้ง 2 ข้อหาคือ แจ้งความเท็จ ทำลายพยานหลักฐาน นอกจาก 5 คนบนเรือแล้วตำรวจยังมีการดำเนินคดีกับนายเอ็มหรือนายพีมกุนซือที่ให้คำแนะนำคนบนเรือ ในการให้ข้อมูลกับตำรวจใน 3 ข้อหา คือช่วยผู้อื่นมิให้ต้องได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลง แจ้งความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา และก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็ญจ้างวานหรือยุยงส่งเสริม หลังจากมีการแถลงปิดคดีในเวลา 12:30 น.ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาทั้ง 5 คนส่งฟ้องทุกคดีทุกข้อหาต่ออัยการจังหวัดนนทบุรีและทางอัยการสูงสุดสำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเตรียมแถลงข่าวในเวลา 14 นาฬิกาขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก PPTV ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ